หน่วยงานต่างๆและคณะบุคคลร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้เวลา 10 นาฬิกาที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังคณะผู้บริหารสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 และบริษัทในเครือ BEC World จำกัดมหาชนโดยนายสมชัยบุญนำสุริประธานกรรมการบริษัท BEC World จำกัดมหาชนพร้อมด้วยผู้จัดละครและศิลปินดาราเชิญพวงมาลาไปถวายสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อแสดงความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จากนั้นเวลา 10:30 น.ได้เป็นประธานในการบำเพ็ญกุศลถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์10 รูปที่สวดพระพุทธมนต์และสดับปกรณ์ถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งนิมนต์มาจากวัดอรุณราชวรารามวัดประยุรวงศาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวัดพระศรีมหาธาตุกรุงเทพมหานครวัดละหารวัดลำโพจังหวัดนนทบุรีวัดคลองมอนจังหวัดสมุทรปราการวัดป่าบุญเบิกฟ้าจังหวัดเชียงรายวัดพุทธสถานพลับพลาพรหมรังสีจังหวัดนครราชสีมาและวัดบ้านข่าจังหวัดสุรินทร์ โดยมีสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 และกลุ่มบริษัทในเครือ BEC World จำกัดมหาชนคณะผู้บริหารผู้จัดละครศิลปินดาราและพนักงานได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพ ร่วมกับคณะโรงแรมและ Resident Ritz โรงแรมโฟวิงสุขุมวิท 26 กรุงเทพบริษัทป่าตองเฮอริเทจจำกัดบริษัทพิชเทเลวิชั่นจำกัดมูลนิธิโรงเรียนรุ่งอรุณและโรงเรียนรุ่งอรุณสถาบันอาสมศิลป์คณะนางสาวพิมประพัฒน์ศิรชาพงศ์ เทพวัฒนากรุ๊ปและแนบกรุ๊ปและคณะนางสาวพรลัดดาเดชรัตน์วิบูลย์
ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศไปกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยตลอดทั้งวันในวันนี้ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังมีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศทั่วทุกภูมิภาคเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นจำนวนมากรวมทั้งประชาชนจากจังหวัดเลยนครสวรรค์และนครนายกที่กระทรวงมหาดไทยอำนวยความสะดวกมาในวันนี้ถึงแม้ในช่วงเช้าจะมีฝนตกลงมาแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคด้วยทุกคนตั้งใจไปกราบถวายบังคมพระบรมศพด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยมีเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังตัวแทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนจิตอาสาคอยอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางซึ่งทุกคนที่เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพได้รับภาพพระราชทานเป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ประดิษฐานบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทขนาด 5x7 นิ้วพร้อมทั้งอาหารของว่างและน้ำดื่มพระราชทาน นอกจากนี้ที่บริเวณประตูทางออกมีการจำหน่ายไดอารี่และบัตรอวยพรภาพวาดฝีพระหัตถ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อนำรายได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนการก่อสร้างอาคารนวมินทร์บพิตร 84 พรรษาโรงพยาบาลศิริราชพร้อมอุปกรณ์การแพทย์ซึ่งวันนี้มีประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพจำนวน 30,166 คน